แล้วปูเอ็มมีกล้องใหม่เหรอ
นะ
มีกล้องใหม่เหรอ
มีตั้งนานแล้วถอยมาสิบงานแล้วเนี่ย
จริงเหรอตั้งแต่ที่มาที่ร้านอ่ะ ทำไมวะทำไมอ่ะกล้องเยอะ คนรวยอย่างเงี้ย
คุยคุยกับพี่โก้ยังอ่ะ พี่โก้อ่ะ
โอ้ยกูลงเขาใหญ่ปะโอ้ยลืมลืมลืมเขาบอกเราบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับ
เขาบอกกิ่งไม่สนใจเลย
เฮ้ยลืมบอกว่าจะโทรกลับลืม มัวแต่เขียนตาอยู่ เขาใหญ่เป็นงานเลี้ยงภายใน พันเซ็นทรัลพัทยาดีกว่า
เฮ้ยงานเลี้ยงภายในก็เข้า
โอ้ยอยากไปนะอยากไปพัทยานะ
เขาเนียนเขาไปแบบนั้นไม่เป็น
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังเอิญบังเอิญบังเอิญวันนั้นบังเอิญรู้จักคนอื่นด้วย แหมเราเนี่ย
ไอ้คนไทยใหญ่พอตอนนี้เนาะ
พี่โก้โทรจะมา ได้คุยไหม
ใช่กันรอมาก ชัวร์
รถจะมารับอีก
ไม่เดี๋ยวถ่าย
ก็อาจจะเขาได้ก็ได้นะเพราะงานเขาไม่ได้จัดที่แบบ ข้างนอก มันเป็นงานแบบว่าบางกอกโพสใช่ไหมเขาเขาแข่งแรงกันแล้วก็เสร็จแล้วก็กินข้าว
ใส่แต่ตัวน้องใส่มา
ประมาณสี่สี่
เฮ้ยทำไมชัตเตอร์ไม่ติดวะ
แล้วก็มีเมนู
กล้องพี่อ่ะอ้วน
ไม่มาแล้วเปียก
แต่ว่าวันอาทิตย์ที่
มันบอกว่า มันบอกว่ามีอ้วนกว่านี้นะเตรียมตัวดู วันนี้มันบอกว่ามีอ้วนกว่านี้ร้องไห้ตลอด
ไม่ใช่ด่า
ไม่จะร้องไห้ตลอด
เหมือนจะได้เรา
เฮ้ยปู่นี่แม่งจริงๆเลยว่ะ
ทำไมวันนี้แกงมาแค่สองคนอ่ะ
เดี๋ยวพี่เปิ้ลมา พี่เปิ้ลบอกว่าให้พี่กิ่งรอเขาก่อน
บอกว่าอย่าเพิ่งร้องรอเปิ้ลก่อนวันนี้ขาดใครไป
ฮะ
พี่นันอ่ะ พี่บี
ไอไอไอ บีบี บี บีไหนวะ
พี่ซี
จริงจริงจริงเขียนให้แมว
แม่
ไม่วันนั้นวันนั้นซันมาให้แบบว่าบอกรีบมาก
คืออยากจะให้ดูแลสุขภาพนิดนึงนะ คือแบบว่าช่วยดูแลตัวเองนิดนึงก็เลยซื้อ
พอดิวยังป่วยเลยกิ่งเอ้ย
มาก ทำเสร็จแล้วอะ
อันนี้ลายมือใครอ่ะ ลายมือกิ่งหรือลายมือซัน
คือลายมือเราเองแหละ
อุ้ยว่าจะซื้อ
แต่คือมันเขียนตอนที่แบบว่า รถกำลังไปแล้วอะ
โอ้สนามบอกว่ารีบมาก
คือรถกำลังไปแล้ว เอาปากกาคนละสีกัน
เร็วหยิบอัลบั้มให้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกแม่ให้ว่าคนละวัน
ให้กิ่งเขียนอะไร มันจะหาย
เขียนให้แม่
ดีค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
คนละเท่าไหร่
คนเราไม่เท่าไหร่นะคะดูแต่ละคนก็หน้าตาเต็มใจมากที่มา
มากเลยแล้วตอนนี้เอ่อเดี๋ยววันนี้ต้องไปไหนต่อนะน็อต
ค่ะ
ต้องเดินทางไปที่
วันนี้เหรอคะ
คืนนี้หรือเปล่า อ๋อ
อ๋อน้องแก้มค่ะน้องแก้ม
น้องแก้ม แก้มแก้มมาไหมวันนี้
น้องแก้มไม่สบาย
จริงเหรอเอาเลิกดีป่ะ
รอน้องแก้มก่อน
เพราะพวกนี้มาดูแก้มอย่างเดียวเลย
ไม่มีใครมาดูกิ่งเลยนะ
เอาตัวประกอบกันล้วนๆเลยเนี่ย
ใช่ใช่
เลิกดีกว่าเนอะ
เลิกดีกว่าค่ะ
เออ
เสียใจมาก
อ่า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต้องฟังนะพี่พอด พอนักกิ่งจบสองเพลงนี้เขาก็ไปกันแล้ว
บ๊ายบายทุกคน
เครื่องเสียงเขาจ้างมาแพงไหมวันนี้
รอดู
โอ้โห
น้อยใจอะไรหรือเปล่า
กิ่งจะร้องสองเพลงใช่ไหมลูกอาจารย์ยังมองหาไม่เจอเลยว่าจะเล่นอะไรบ้างอ๋อเจอแล้ว
ใช่แล้วค่ะอาจารย์ดิวค่ะ เจอแล้วนะคะ
เพลงอะไรก่อนดีครับ
หนูคะ My Foolish Heart
แต่คุณชายเป็นเพลงโปรดอาจารย์ดิวเลยร้องให้เพราะๆนะคะ
หนูเปลี่ยนเพลงทันไหมคะ เร็วนี้เป็นดี
ถ่ายให้โลกถ่ายยังไงอะ ผู้ชายไปไหน
<laughs>